สำหรับในการเลือกสว67นะครับก็ได้มีการปิดไปแล้วสำหรับในช่วงวันที่รับสมัครคือ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนะครับ
ครับ
โดยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เผยแพร่ข้อมูลว่าก่อนที่จะมีการคือประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดนะครับในช่วงระยะเวลาก็คือไม่เกิน 5 วันนะครับตั้งแต่ 25 26 27 28 แล้วก็ไม่เกินก็คือวันที่ 29 นั่นคือพรุ่งนี้วันพุธนะครับผม
ครับ
ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะมีการเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครเลือกเป็นสวเบื้องต้นนะครับโดยจะเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ก็คือ www.ect.go.th รวมถึงในแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับทั้งนี้บัญชีรายชื่อผู้สวนะครับที่รับผู้สมัครที่จะรับเลือกเป็นสวเบื้องต้นนะครับจะมีเพียงบัญชีรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดที่สมัครตั้งแต่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมโดยยังไม่ได้รับการตรวจเอกสารและหลักฐานการสมัครคุณสมบัติและก็ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครนะครับการถูกจำกัดสิทธิ์แล้วก็การสมัครเพียง1กลุ่ม1อำเภอเท่านั้นแต่ เมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งก็คือไม่เกินพรุ่งนี้ก็คือ 29 พฤษภาคมนั่นเองนะครับทั้งนี้พอสมมุติว่าวันที่ 29 นี้ไม่เกินนี้เนี่ยประกาศแล้วนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือว่าที่เว็บไซต์คือ ect.go.th เนี่ยก็ขั้นตอนต่อไปทางผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอเนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างเช่นการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดที่สมัครในอำเภอหรือเขตนั้น
ครับ
ซึ่งจะต้องดำเนินการนะครับในตรงนี้ว่าตนเองเนี่ยผู้สมัครเนี่ยมีชื่อหรือไม่ทีนี้ วันที่ประกาศบัญชีรายชื่อเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้29 พฤษภาคมเนี่ย
อืม
ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยก็จะมีการนำเสนอข้อมูลต่างๆแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องของ การประกาศหมายเลขต่อไปนะครับทีนี้ถ้าผู้สมัครที่มีการรับแจ้งจากทางผู้อำนวยการเลือกตั้งอำเภอแล้วเนี่ยนะครับถึงเหตุที่ไม่รับสมัครหรือถูกตัดชื่อออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัครต้องไปร้องศาลฎีกาภายใน3วันนับตั้งแต่ที่มีการแจ้งนั้นนั่นเองนะครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องของสวนะครับเราก็จะติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรการเลือกระดับ ต่างๆระดับอำเภอ
วันที่ 9
นะในขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ไปที่ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศนะครับ
ครับผม
อืม
อำเภอก็วันที่9มิถุนายนนะครับส่วนระดับจังหวัดก็วันที่16มิถุนายนนะครับแล้วก็ประเทศวันที่26มิถุนายนนั่นเองนะครับผม
ครับ อืม ก็จะไปของเดินหน้าทั้งหมดเนาะอืม
ใช่ ก็น่าจะตามไทม์ไลน์ก็น่าจะเสร็จสิ้นได้มีสวเนี่ยน่าจะประมาณกรกฎาคมเพราะว่าสภาก็จะใกล้เปิดแล้ว
ไม่เกินกรกฎา อ่านะครับอ่า